และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีกันในเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มอาวุธเฉพาะของเจ้าฟูกิระดับ UR นะครับในเซิร์ฟเวอร์หลักนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็เตรียมตั๋วอาวุธนะครับมาทั้งหมด 70 ใบนะ นี่ผมนะมีทั้งหมด 72 ใบ โอเค ซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักนี่คือก็จัดหนักจัดเต็มมาครับผมนะทั้งหมด 3 เดือนติดกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวราชาซีฟู้ดนะครับ part 2อาวุธเฉพาะ 3 ดาวนะซอมบี้แมน UR อาวุธเฉพาะ 3 ดาวเหมือนกัน part 2นะ ซึ่ง 3 ตัวเนี่ยผมโดนไปแล้วครับผมนะ 900 ตั๋วดำโอ้โห คือแบบเจ็บหนักจริงนะ ซึ่งอาวุธเฉพาะ 3 ดาวก็จัดติดเหมือนกันนะครับ 3 ตัวติดนะ ก็ประมาณ 210 ใบนะครับสำหรับ 3 ตัวนะ เพราะว่า 1 ตัวเนี่ยมันประมาณ 70 ใบเนาะ โอเค มา วันนี้ครับผมนะ พร้อมสุ่มอาวุธเฉพาะ 3 ดาวของเจ้าฟุบุกิระดับ UR ละ มา ไปแล้วครับผมนะสำหรับคนที่ถามว่า เคยมีคนสุ่มเคยสุ่มได้อาวุธเฉพาะแบบไม่การันตีเลยไหม ซึ่งคำตอบก็คือมันไม่มีนะครับ เพราะว่าในรางวัลเนี่ยมันมีสูงสุดก็คือเป็นเศษนะครับ เป็นเศษชิ้นส่วนนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบชิ้นอันเลยนี่คือมันไม่มีนะ เพราะว่ายังไงคือก็ต้องสุ่มเอาการันตีแน่นอนนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะ 3 ดาวเนาะก็คืออยู่ที่ 70 ตัวอาวุธนะ มาไปผมนะจัดเลยแล้วกันขอเศษตัวละคร UR เยอะๆแล้วกันนะจะได้รีบขึ้น 5 ดาว ไป โอเคผมนะมา 1 เศษก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่มา มา โอ้โห เศษไปไหนหมดเนี่ยพี่ <laughs> เอาเศษมา โอเคผมได้เป็นเศษม่วงมาก็ถือว่าดีนะครับ จะได้รีบขึ้นสีดาวม่วงเนาะ ไป โอ้โห เงียบกริบเลยอะไป โอเคผมนะได้เศษม่วงมาอีกทั้งหมด 3 เศษอะขอเศษม่วงให้มันครบเป็น 42 เศษหน่อยแล้วกันน่าจะได้รีบขึ้นสีดาวม่วงในคลิปนี้เลย ไป โอ้โห แล้วได้เป็นเศษล่าง 2 ไปครับผมนะรอบสุดท้ายขอแบบปังๆหน่อย ปัง โอ้โห ปังๆได้อาวุธเฉพาะ 3 ดาวของตัวล่าง 2 มานะครับ อีก 1 อันนะ โอ้โหอะโอเค ระหว่างทางเศษออกนี่คือออกน้อยมากนะเศษนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเกลือไปถึงไหน โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องทักษะเวล4แล้วก็กล่องเป็นโซนะครับเอาไปอัพห้องวิจัยเนาะ แล้วก็นี่ครับผมนะ สร้อยคอจินตนาการได้เรียบร้อยนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะ3ดาวนะ เดือนหน้าก็เป็นอัศวินจากกวน UR ก็เดี๋ยวขอ ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะเพราะว่า เดือนนึงเนี่ยผมน่าจะหมดไม่ต่ำกว่าหมื่นนะ น่าจะโดนเดือนนึงตกประมาณหมื่นกว่าบาทแหละอาจจะเกือบแตะ20,000ได้เพราะว่า1คือจะต้องหาตัวดำนะครับ300ใบนะแล้วก็ต้องหาตัวอาวุธอีก70ใบ ซึ่งไอ้แบงค์คูณ2ผมเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้นะเนี่ยมันไม่เหลือเลยแล้วซึ่งเนี่ยผมจะต้องมากดซื้อไอ้แพ็คพวกนี้แทนนะราคามันนี่คือก็แพ็คหนึ่งก็โอ้โหพันกว่าบาทนะ นี่ผมนะแพ็คหนึ่งได้15ใบแล้วก็แพ็คอันนี้นะครับ459บาทนะ อีก3แพ็คนะครับอย่างละ5ใบนะโอ้โห เอาตรงๆนะครับแค่แพ็คพวกเนี่ยก็หมดไปแล้วประมาณเกือบๆ 5,000 บาทได้นะไอ้3แพ็คนี้ก็ตีไปประมาณ 3,000 กว่าโหก็ตกประมาณ 4,000 นะประมาณ 4,000 กว่าบาท โห แล้วจะหาตัวดำอีก300ใบ <laughs> ซีดเลยนะครับผมนะงานนี้อ่ะ มาฟุบุกินะเมื่อกี้ได้ของมาเดี๋ยวขออัพ stat หน่อยแล้วกันนะอ่ะอัพไป ตอนนี้นะครับพลังอยู่ที่46,700,000นะ damage เรานี่คืออยู่ที่4,200,000นะครับโอ้โห พลังโจมตีตัวเซิร์ฟหลักนี่คือถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าของเนี่ยมันอัดสุดหมดนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด buff นะคือมันอัดตันทุกอย่างเลยไงพลังมันก็เลยสูงหน่อยนะ โอเคมา เดี๋ยวขออัพเลยครับผมนะ damage เพิ่มขึ้นมาก็เป็นอีก 200% นะครับกลายเป็น 1,000% เนาะ มา จัดเลยแล้วกัน พลังขึ้นมาอีก 360,000 โอ้โหนะเน้นเน้นนะเน้นๆเลย โอเคอ่ะพลังรวมนะครับอยู่ที่47ล้านนะโอ้โหตอนนี้ก็เกือบแตะ50ล้านแล้วเนาะ ซึ่งดาวม่วงนี่คือมันก็ยังขาดอยู่อีกประมาณนิดนึงนะประมาณ6เศษได้ ซึ่งดาวเหลืองนี่คือก็อีกประมาณ2ช่องครึ่งแล้วกันว่ามันก็ใกล้ขึ้น5ดาวละ แต่จริงๆผมอยากขึ้นสีดาวม่วงก่อนมันถึงไหมเนี่ย ได้แค่4เศษเองก็ไม่พอนะครับขาดอีก2เศษอยู่ดีเนาะก็ไม่เป็นไรแล้วกัน อ่ะ โอเคเมื่อกี้นะครับอัพ item มาตรงนี้มัน จริงๆมันปลดได้นะแต่ว่าคือกราฟดาวเราหมดก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคมา วันนี้นะครับพลังโจมตีอยู่ที่4,300,000นะครับจากเมื่อกี้นะขึ้นมาอีกประมาณแสนกว่าก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน มา เดี๋ยวเรานะครับพาฟุกิระดับ UR นะครับไป หวดคนในดวลตัวบักหน่อยละกัน ตอนนี้นะครับฟุกิผมอยู่อันดับที่4นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะพลังรวมนะครับนี่นะสำหรับตัวละครเนาะก็47ล้านนั่นแหละ โอเคมา หมายผมนะดวลตัว bug เราโดนตบไปเยอะแล้วเราไม่ไหวแล้วนะตอนนี้นะ โอเคมา ขอหาคู่ต่อสู้หน่อยละกันเอาแบบมันๆมี219ล้านนะ141ล้านแล้วก็158สองคนนี้นี่คือเราน่าจะตีบ่อยแล้วเดี๋ยวขอไป ซ้ายมือแล้วกันนะครับเป็นหล่อสุดในเกมนะพลัง219ล้านแต่ว่าคนนี้นี่คือ ไม่มีซอมบี้แมนนะครับไม่มีตัวตัวนี่นะไม่มีฟุบุกิ โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองชนดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเขาไม่มีตัว meta อย่างฟุบุกิกับตัวซอมบี้แมนเนี่ยเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะ ซึ่งเขานี่คือตัวก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะ มา เอาเลยครับผมนะจากเซิร์ฟเวอร์539หล่อสุดในเกมปะทะนายคุงเบอร์1เอ้ยไม่ใช่ มา จังหวะนี้ผมนะนายคุงได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนนะครับจากซอมบี้แมนนะเพราะว่าเรามีตัว buff speed ไงเขาไม่มีนะ ไปซอมบี้แมนครับผมนะจามกระบาลไปหนึ่งที800,000 damage แล้วหมาผมนะพาสีบคิงพาตัวโกเคสึคุยังหินไปก่อนหนึ่งที1ล้านกว่า damage แล้วหมาผมนะกระหน่ำแดงจากพี่คิงรวยไปกระหน่ำแดงมาเรียบร้อย แล้วก็ไปผมนะเด็กดอกจิ้มไปหนึ่งทีโอ้โห300,000 damage โคตรสะกิดเลย อันนี้นะครับเขามีฝูงยุงอยู่นะ กี่ฝูงเนี่ย ฝูงยุงเขานะครับเหลือทั้งหมด9ฝูงยุงนะ โอ้นะ9ฝูงเลย โอ้เราซัดมาหนึ่งทีผมนะ29ล้าน มา จังหวะนี้ผมนะซีฟู้ดหมัดเครื่องควายไปหนึ่งทีบังเอาให้โอ้โห99ล้าน damage นะ damage อาจจะไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่ามันติดฝูงยุงนะ เดี๋ยวเจอฟุบุกิUR เราปัดเป่าหน่อย มา หาสีพี่คีไหมหนึ่งทีกระหน่ำแดงไปหนึ่งที แล้วไปผมนะเด็กดอกจิ้มมา1,700,000นะสกิดสกิดเลย แล้วหมาผมนะจังหวะนี้เฮอริเคนโอ้โหอย่างเท่นะ11ล้าน damage ก็ยังไม่เข้า เดี๋ยวต้องรอฝูงยุงหมดก่อนนะครับ damage อาจจะเข้าแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อนะ มาซัดมาหนึ่งทีผมนะ33ล้าน ฝูงยุงแตกยังก็ยังไม่แตกนะ ยุงอย่างอึดเลยอะแล้วซีโฟเขาสวนมาหนึ่งทีโอ้โห679ล้าน damage โคตรแรง แล้วไม่ซีฟู้ดแล้วมันเบาจังเลยวะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคฝูงยุงเข้ามาเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวเจอนะครับ turn หน้านะ damage อาจจะแรงขึ้นกว่านี้พอสมควร เพราะว่าไอ้ฝูงยุงเนี่ยมันถือว่าเป็นตัว support เพื่อนได้ดีนะฝูงยุงเนี่ยมันรับ damage ดีมาก มา โอเคผมนะกระบองเหล็กไม่มี ulti ก็ตีธรรมดาหนึ่งที5ล้านโอ้โหนี่ขนาดตีธรรมดานะ5ล้านอ่ะยุงจิ้มมา8ล้าน แล้วไปผมนะลูนหนามทิ่มโอ้โหทิ่มไม่เข้าเลยว่ะ แล้วไปผมนะโกเคสึ คุยังแม่นี่ผมนะ ไปเรียบร้อย มา แล้วโกเขาโอ้โหลูนหนามทิ่มเคยมาทิ่มไม่เข้าเหมือนกันแล้วโกเขาก็แยบมาหนึ่งหมัด5ล้านมา จังหวะนี้ผมนะ turn ที่2โดนระเบิดกันไป หมายผมนะซอมบี้แมนจามไปหนึ่งที8ล้าน damage ไป แล้วไปผมนะโกเกสึคุยังข้ามคลองไปหนึ่งที5ล้าน damage นะ มาจังหวะนี้ซีฟู้ดเราบอกขอเน้นๆหน่อยน้องชายพี่ บังเอาให้โอ้โห26ล้านเลยนะมันเบาจังเลยวะเนี่ยเฮ้ย มา ฟุบุกิUR ซัดไปหนึ่งที4,200,000หรือเปล่า ระเบิดโอ้โหระเบิด79ล้านนะก็ได้อยู่ โอเคอาซัดมาหนึ่งทีผมนะ48ล้าน ระเบิดมา ระเบิดก็ได้อยู่นะ ลาหมาผมนะซีฟูเขาซัดมาโอ้โห251ล้าน เขาซัดใส่เรานี่คือเราเลือดไม่ลดเลยนะทำไมเลือดเราไม่ลดเลยวะเนี่ย damage bug หรือเปล่า โอ้โห เราซัดใส่เขานี่คือ damage ไม่ค่อยเข้าเลยแต่เขาซัดใส่เรานี่คือมันเข้าเต็มน้ำเต็มเนื้อเลยอะอะไรกันเนี่ยโอ้โห อ่ะ มารูหนามทิ่มมา ไม่เยอะผมนะโอ้โหล่วงไป2ตัว แล้วป่ายผมนะคิงก็ทำการ engine heal เลือดกันก่อนนะพักเบรกหน่อย มา กระบองเหล็กก็หวดมันหนึ่งทีของ11ล้าน damage นะ แล้วหมาผมนะไล่โจมตีไปหนึ่งที60ล้าน damage โอ้โห โดนระเบิดไม่พักนะครับตอนนี้นะเพราะว่าไอ้พายุกัดก่อนมันเนี่ยคือมันก็กัดไม่พักนะดูดิเห็นไหม อ่ะโอเคผมนะก็จะเสือกลบโลกไปหนึ่งที อ่ะยุงล่วงหรือยัง ยังไม่ล่วง แล้วหมาผมนะ turn ที่3นี่หมาผมนะลบโลกไปหนึ่งทีนี่เนี่ย10ล้าน damage แล้วหมาผมนะกระบองเหล็กหวดมาหนึ่งที11ล้าน damage แล้วหมาผมนะแฟดล่วงไปหนึ่งตัว แล้วฝ่ายผมนะซีฟู้ด68ล้าน damage ร่วมไป2ตัว แล้วเหลือกระบองเหล็ก1ตัวว่ายังไงอ่ะพี่ เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหติดโล่นะ แล้วฝ่ายผมนะเด็กดอกจิ้มมา ก็ยังไม่ตายโอ้โหก็อึดนะครับสำหรับกระบองคนนี้นะ อึดใช้ได้ อ่ะ มา กระบองเหล็กหวดมาหนึ่งทีด้วย damage เท่าไหร่อ่ะซัดมา โอ้โห92ล้าน damage นี่ขนาดไม่มีเลือดขาวของเจ้าคิงนะยังถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับกระบองคนนี้นะ damage นี่คือใช้ได้เลย อ่ะระเบิดตายหรือยัง เด็กดอกน่าจะปิดเกมหรือเปล่า มา หมาผมให้เด็กดอกจิ้มมา ยังไม่ล่วงอีก3 turn นะครับกระบองเหล็กนี่คือยืนนานนะ มา turn ที่4จะล่วงหรือเปล่า turn นี้ อ่ะหมาผมนะสับไปหนึ่งทีจากซอมบี้แมน แล้วหมาผมแล้ว passive มา เวี้ยงมา ยังไม่ล่วง อึดจริงๆนะครับกระบองนะ อึดใช้ได้ มา เด็กดอกจิ้มมา โอ้โหยังไม่ล่วงอีก มา ซีฟู้ดอาจจะปิดเกมเลยหรือเปล่า หมาผมนะหมัดเหล็กจากซีฟู้ดเราซัดเข้าไปหนึ่งที บังเอาให้94ล้าน damage ร่วงอะไรครับผมนะทั้งหมด4 turn นะโอ้โห รู้สึกว่า damage หลักนี่คือมันเป็นตัวซีฟู้ดนะทำไมมัน damage มากกว่าฟุกิได้ยังไงเนี่ยแต่ว่า damage นี่คือก็ห่างกัน ไม่เยอะนะห่างกันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวขออีกสักคนนึงแล้วกันแม่กำลังมันเลย โอ้โห เอาใครดีอะคนนี้นี่คือเป็นตัวกระของไคโดนะครับน่าจะตึงนะแต่ว่าคือเขาซ่อนตัวไง ศึกผมว่านะครับศึกดวลตัวบั๊กรอบเนี่ยน่าจะมันพอสมควรนะเพราะว่ามันมีตัวตึงอยู่ทั้งหมดประมาณ4คนหลักๆนะครับก็มีเป็นคนนี้นะจากเซิร์ฟเวอร์558นะเป็นแชมป์เก่า โหก็ถือว่าตึงนะ แล้วก็มีนี่ครับผมนะ JRP นะครับก็เป็นตัวเก่าของคุณไคโดนะก็ถือว่าตึงนะครับอันนี้นะแอบซ่อนตัวไว้ แล้วก็มีอีก ประมาณ3คนนะครับที่ตึงๆนะก็มี กาวโอเรนเจอร์นะครับที่ตึงๆนะแล้วก็มีเป็น อีกคนหนึ่งไปไหนแล้ววะนี่ผมนะคนที่ตึงๆนะ คนนี้ครับก็เป็น รองแชมป์เก่านะก็ถือว่าตึงนะครับคนนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือใครอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ4คนที่ผมว่า ศึกโดนรอบเนี้ยมันแน่นอน มาเดี๋ยวข้อจัดคนนี้กันนะครับผมได้หนึ่งคนนะเป็น196ล้านนะครับมีฟูกิเหมือนกันนะ โอเค มาดูนะครับว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับอันนี้เขาเป็นฟูกิสีดาวม่วงเนาะ จากเซิร์ฟเวอร์520มา หมายผมนะดูซิว่าจะได้สู้ได้หรือเปล่าแต่ว่า speed เขานี่คือได้เปิดก่อนนะ มา จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไป มาดูกัน หมาผมนะซัมมี่แมนเขาทำการสับมาหนึ่งทีก่อน6ล้าน damage จากซัมมี่แมนเลยละ passive คิงมันมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห89ล้าน damage นะครับจากฟูบุกินะ โอ้โห อ๋อผมรู้แล้วนะครับเพราะว่าฟูกิเขาเนี่ยคือ มันไม่ติดไอ้นี่นะ มันไม่ติดไอ้พายุกัดก่อนน่ะ โอ้โหซัดได้หนึ่งทีดูทรงละ เราน่าจะร่วงแทนนะครับตอนนี้นะโอ้โห แล้วคือเขาได้ไล่ ulti 2ครั้งติดไงเรียบร้อย ดูดิ โอ้ซัดมา47ล้าน เรานี่คือโดนไม่ยั้งนะดูดิ แล้วทรงนี้นายครูจะอะไรไปรอดเนี่ยโดนไปก่อน3ตัวด้วยนะประเด็น อ่ะมาเดี๋ยวลองสวนดูบ้างว่าจะไหวหรือเปล่า มา ไปผมนะซอมบี้แมนไป สับกระบาลไปหนึ่งที ไม่แน่ โอ้โหอ่ะ ไป ผมนะซีฟู้ดอีกาซันนายไปหนึ่งทีบังเอาให้โอ้โห721ล้าน damage นะครับฟูกิติดโล่ไปหนึ่งตัวนะกับโกเคสึ เหลาหมาผมนะเฮอริเคนไปหนึ่งที64ล้าน damage อ่ะติดโล่กันไปครับผมจังหวะนี้นะโดนระเบิดลงระเบิดโล่กันไป แล้วเขาซัดมาหนึ่งทีนะโอ้โหอ่ะระเบิดโอ้โหเด็กดอกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ทีมได้คงไหวไหมเนี่ย โอ้โหโดนระเบิดก็ไม่พลาดนะครับตอนนี้นะ อาการไม่ค่อยดีบอกหมอซิว่าเป็นยังไง โอ้โหอ่ะระเบิดกันมา โอ้รู้หนามที่มา <laughs> เอ้ยเบาก่อนดิ โอ้โห แค่โดนเปิดก่อนตอนต้นเกม3ตัวนี่คือก็ถือว่าหน้าซีดแล้วนะเพราะว่าโอ้โหเสียเปรียบมากเลยตอนนี้ อ่ะ หมายผมนะไซแมนสับมา ตอนนี้ฟูบุกิเรานี่คือมันตายไปแล้วนะครับมันยืนไม่ไหวนะเพราะว่ามันไม่มีโลโก้นะครับคุ้มกันนะเพราะว่าผมเอาไอ้ตัวโกเกสึเนี่ยมาคุ้มกันให้ตัวซีฟู้ดแทนนะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยเรา ทรงนี้ น่าจะล่วงแน่เลย <laughs> เอ้ยเอาดีๆนะ แล้วหมาผมนะโกเกสึเขาเคลี้ยงมาหนึ่ง ลบโล่ด้วย โอ้โหเรียบร้อยอ่ะติดโล่ไปอีก อ่ะเด็กดอกจิ้มมา ไป รูหนาม ไม่ทันได้ทิ่มเลยทิ่มไปหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยผมนะล่วงไปหนึ่งตัว แล้วหมาผมนะซีฟู้ด ปั้ง444ล้าน damage เรียบร้อยผมนะฟูกิเขานี่คือล่วงไปกองกับพื้นเลยนะครับจังหวะนี้นะ โอ้โห มา ตอนนี้คือเหลือทั้งหมด4-4นะอ่ะกระบองทุบหน้าหนึ่งที โอ้โห200ล้าน damage โคตรแรง แล้วย้ำไปหนึ่งที โอ้โห256ล้าน damage เฮ้ยเบากว่านี้ลูกพี่แรงจังวะ โอ้โหอย่างแรงนะกระบองเหล็กตัวนี้เพราะว่ามันมีเลือดขาวของเจ้าคิงนะมันเลยแรงแรงมากเลยอ่ะ โอ้โห เอา โอเคนะครับตอนนี้เหลือทั้งหมด4-3นะเรานี่คืออาจจะได้เปรียบอยู่หรือเปล่าวะโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับซีฟู้ดล่วงนี้ก็ ลาก่อนนะโอ้โห ซีฟู้ดล่วงเลย เพราะว่าโดนไอพายุกัดก่อนของไอเจ้าฟูบุกินะโอ้โห200กว่าล้าน กระบองอย่างแรงนะไอตัวนี้นะ โอ้โหอย่างนี้คือจะต้องเจอเจ้าเฮลเฟรมนะครับในการแก้ทางนะ โอ้โหเรียบร้อยไป ข้ามเลยแล้วกันนะครับไม่น่าไหวนะทรงนี้ คือ ล่วง เรียบร้อยผมนะไม่ไหวนะเพราะว่าฟูกินี่คือ มันตายไวนะโลโก้นี่คือเราก็เป็นแค่ part หนึ่งไง ถ้าเกิดโกเกเซอร์ผมเป็น part 2เนี่ยคือเกมมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าพอได้โชว์ฟอร์มหน่อยแล้วกันเนาะ47ล้านนะสำหรับฟูกิเรา โอเคครับผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย